สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะดิฉันนะคะ นางสาวเฉลิมพรศรีวงศานะคะ วันนี้เราจะมาพบกันกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องความรู้ของใบเสมาหินทรายนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รบกวนอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงนะคะกับท่านผู้ชม
ครับผมนายไพฑูรย์ป้องนารา ก็เป็นนักวิชาการอิสระนะครับเป็น คณะกรรมการ บริหารจัดการเกี่ยวกับการวิจัยไทยบ้าน ของโดด จังหวัดเลยของเราแล้วก็มาทำวิจัยเสมาหินทราย นะที่เป็น ภูมิปัญญาไทยบ้านของเราที่วัดพัทธศรีมาราม อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยของเรานะครับ
อาจารย์คะพอดี ของมันแก้วนะคะ ขออนุญาตสอบถามอาจารย์ว่าทำไมอาจารย์ถึงให้ความสำคัญกับใบเสมาหินทรายคะหรือว่าเป็นเพราะว่ามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับอะไรของวังสะพุงคะ
ก็เดิมทีก็เป็นคนวังสะพุงโดยกำเนิดนะครับเกิดที่ หมู่ที่9นะครับหมู่ที่9อำเภอวังสะพุงตำบลวังสะพุงของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็ในสมัย ที่เรียนปริญญาตรีนั่นก็ ทาง อาจารย์ ที่สอนประวัติศาสตร์ก็บังเอิญว่าเราไปเรียน ประวัติศาสตร์โดยตรงในระดับปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ นะมหาสารคาม เมื่อก่อน นะครับเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยน ชื่อไปแล้วไปเป็นมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ในระหว่างที่ปิดเรียน นะอาจารย์ นะก็ให้งานมาทำว่า ให้ไปหาโบราณวัตถุหรือสถานที่ที่เป็น แหล่งโบราณ วัตถุนี่ จะมาเขียนรายงานถ่ายรูปมาด้วยนะดังนั้นแล้วก็รายงานตอนเปิดอย่างนั้น ผมก็เลยมากับอาจารย์วัฒนะจันทรบุปผา ก็เป็นเพื่อนกันคนนั้นก็เรียนภูมิศาสตร์ ก่อนจะมาก็ถามกลับมาถึงบ้านก็มาถามพ่อถามแม่คุณพ่อก็นายพุกป้องนาราคุณแม่ก็นางพวงจันทร์ป้องนารา ท่านก็เลยบอกว่า ที่บ้านเราเนี่ยนะคือตอนนั้นอยู่ที่บ้านนาหลัก มันก็มีเสมาหินทรายอยู่นะมีสองหลักอยู่ในวัด แล้วก็เข้าไปไว้ข้างถนน คือเขาเรียกว่าหลักเมืองเมื่อก่อนนะ สองหลักดังนั้น แล้วก็มีอยู่ทางไปบ้านไทรขาวอีกเมื่อก่อนนั่น เลย มาแล้วก็อยู่ที่โนนประกาศเนี่ยลองมาดูนะ แต่ทางโน้นนั่น ปรากฏว่ามันเห็นอยู่ 2-3 แท่งหรือ 2-3 หลักเนี่ยนะว่างั้นก็ลองไปศึกษาดูงั้น ก็เลยได้แรงบันดาลใจจากตรงนั้นมาก็มาตามคำบอกเล่าของพ่อกับแม่
ค่ะ
ก็มาที่บริเวณโนนผักอาดเนี่ย
ค่ะ
คือหลังโรงพยาบาลปัจจุบันเนี่ยนะ ก็มาเจออยู่สามหลัก
อืม
ก็เลยถ่ายรูปแล้วก็งัดขึ้นมาดูไอ้ส่วนที่มันทับอยู่แล้วเรางัดขึ้นมาดูลวดลายมันก็ยังสมบูรณ์อยู่นะ มีสามหลักแต่ที่สำคัญนะตรงนั้นน่ะ มันมีหลักที่สามที่อยู่ตรงกลางเนี่ย
ค่ะ
จะมีอักษร โบราณอยู่ เราเลยสนใจแล้ว
อืม
เราก็เลยถ่ายรูปแล้วไปทำรายงานส่งอาจารย์
ใช่ใช่ไหมคะแล้วคราวนี้
แล้วก็สนใจมาก
ทาง
นะครับ
เนี้ยของท่านอาจารย์พอเวลาได้ขุดขึ้นพบแล้วแล้วก็พอเจอลวดลายเนี้ยแล้วพอดีอาจารย์ก็ได้ ไปศึกษาประวัติความเป็นมาของใบเสมาหินทรายใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวรบกวนอาจารย์นะคะเล่าให้ฟังอีกนิดนึงว่าประวัติความเป็นมาของใบเสมาหินทรายค่ะมันเกิดมาจากอะไรหรือว่าลักษณะเขาหล่อมาหรือว่าเป็นแท่งหินหรือว่าเป็นยังไงอันนี้ลองเล่าให้ทาง
เอา
ท่านผู้ชมฟังบ้างนะคะ
สั้นๆเนาะ <laughs> สั้นๆคือตามความเชื่อของ
สั้นๆค่ะ
พระพุทธศาสนาลัทธิเถรวาทนะซึ่งเรานับถืออยู่ปัจจุบันนะ คือมีความเชื่อตามศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธ
ค่ะ
อยู่ด้วยกันนะครับ ก็เชื่อว่า วิญญาณที่คนตายนำไปสิงสถิตอยู่หิน นะ
อืม
อยู่หินมาตั้งแต่สมัยหินมาแล้วความเชื่อของคนโบราณนะครับ แล้วก็ บรรพชนเราตายไปแล้ว วิญญาณจะไปสิงสถิตอยู่ตรงนั้นนะนั่นประการที่หนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ประการที่สองก็มีความเชื่อเรื่อง เทพเทวดานะมีพระพรหมพระอิศวรพระอินทร์อะไรต่างๆอยู่ในนั้นด้วย นะครับเราจึง มีความเชื่อว่ามันต้องสร้าง ในสิ่งที่ เราเคารพเรานับถือเราเชื่อ นะวิญญาณเนี่ยเชื่อ
นั่นเป็นความคิดของคนสมัยนั้นใช่ไหมคะ
สมัยหินแล้วก็ต่อมานั่นก็คือ เราบูชาบรรพชนไงบูชาบรรพบุรุษของเรา
อ๋อ
นะครับที่อยู่ในหินแล้วก็เอาหินมาแกะสลัก เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มี รูปเคารพ อย่างเช่นพระพุทธรูปที่ประจำศาสนาเรานะ
ค่ะ
ก็เลยสร้าง วัตถุเคารพขึ้นมาเรียกว่าวัตถุมงคลนะ
ค่ะ
ก็เคย สร้างเป็น หลักสีมาหินทราย ขึ้นมาแล้วก็มีรูปร่างที่หมายถึงการเกิดของพระพุทธเจ้า นะแล้วก็หมายถึงรูปร่างลักษณะต่างๆนี่มันก็จะกล่าวถึงอริยสัจสี่มรรคแปดอะไรต่างๆของศาสนาพุทธ นะแล้วก็รูปร่างของ หิน นะครับ มันก็จะหมายถึงเทวดาสามองค์ นะอย่างพระพรหมอย่างเงี้ยพระพรหมก็มีลักษณะที่ว่าเป็นเจ้าแห่งการเกิดนะครับ
ค่ะ
พระพรหมแล้วก็พระนารายณ์หรือ พระอิศวรนะพระอิศวรนี่ก็เป็นผู้ที่ทำลายล้างสิ่งชั่วร้ายออกไปจากสังคม
อืม
ในชุมชน นะแล้วก็ พระอินทร์เนี่ยมันก็จะเป็น การรักษา ของคนที่อยู่ในชุมชนให้อยู่ดี มีสุขจริงครับ
ค่ะแล้วคราวนี้ที่เห็นท่านอาจารย์บอกว่ามีรูปแบบมีลักษณะมีรูปทรงอันเนี้ยมันแก้วอยากทราบว่าไอ้ที่มีรูปลักษณ์ลักษณะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนคล้ายๆที่เราทำไปมันเหมือนคล้ายๆว่าคนถ้าคนชนชั้นนี้ต้องทำลายนี้ไหมคนชนชั้นนี้ต้องทำลายนี้ไหมคะมีการแบ่งแยกไหมคะอาจารย์
คืออย่างนี้เขาต้องขออนุญาตอธิบาย แล้วก็เอาสื่อให้ดูด้วย
ได้ค่ะ
นะครับ ความหมายของลวดลาย นะครับ อย่างเช่น ในรูปที่หนึ่งนี้นะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ มันจะแบ่งออกเป็นสามส่วน ในวิชาศิลปะเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าฐานนะ
ค่ะ
ฐานก็มา แล้วก็มีองค์สถูปคือรูปหม้อ
ใช่ไหมคะอันเนี้ยที่รูปหม้อรูปหม้อนี่คือมาจากคำพูดของที่มันแก้วเคยบอกใช่ไหมคะว่าปูรณะขะสะใช่ไหมคะ
นะครับกับรูปหม้อ ครับคตะนั่นก็คือหม้อ
อ๋อ อ๋อ
ปูรณะก็คือสมบูรณ์รุ่งเรือง
โอเค
แล้วก็ถัดขึ้นมา จากปากหม้อมาถึงปลายยอดเนี่ยก็เรียกว่าปลียอด
ค่ะ
นะก็มีส่วนประกอบต่างๆมีความหมายทั้งหมดเลย พื้นฐานทั้งหมดนี่ รูปกลมๆเหมือนลูกแก้วเลยนะเรียกลูกแก้วทางศิลปะนะก็เรียกอันนี้จะหมายถึงชุมชนการรวมของคน
อืม
แล้วก็กลีบบัว กลีบบัวก็เรียกว่าฐานกลีบบัวนี่ก็หมายถึงการบูชา
ค่ะ
บูชาอะไรเคารพอะไร คือเคารพหม้อ หม้ออะไรหม้อน้ำ หมายถึงหมายน้ำนั่นหมายถึงพระธรรม
อ๋อ
นะครับ ธรรมะ แล้วก็หมายถึงการเกิดที่ให้กำเนิดขึ้นมาคือน้ำ เพราะน้ำเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
น้ำเป็นเรื่องสำคัญในชุมชน ในกินการใช้อะไรต่างการดำรงชีพ การเกิดอะไรต่างๆแล้วก็ถัดขึ้นมานี่ก็จะ เป็น คล้ายๆเลขหนึ่งนะเลขออ่างนี่คืออรหันต์
ค่ะ โอ
มันจะมีความหมายถึง
้
ผู้ไกลจากกิเลส
ค่ะ
นะแล้วก็มีรูป ขึ้นมาเนี่ยเป็นรูปแฉกขึ้นมา เป็นแสงคล้ายๆเป็นแสงนะครับหมายถึงสว่าง นะ คือสว่างจากอะไรเกิดจากอะไรเกิดจากน้ำในหม้อนะครับไอ้ตรงนี้ตรงหม้อเนี่ยหมายถึงการเกิดของพระพุทธเจ้าด้วย
ค่ะ
นะ แล้วก็ ขึ้นมาทั้งหมดถึงปลายนะอันนี้ ทั้งหมดนี่จะเปรียบเสมือนกับเป็น เสาแกนจักรวาล ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ปลายนี่มันจะขึ้นไปถึงสวรรค์
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น ถ้าแปลรวมทั้งหมดนี่ถ้าคนอยู่ด้วยกันเคารพบูชา นะธรรมะมีธรรมะนะก็จะเจริญก้าวหน้า คือธรรมะอะไรต่างๆมาจากไหนจากพระพุทธเจ้า นะมาจากความเชื่อศาสนาพราหมณ์ก็จะนำไปสู่ความสุขความเจริญ
อืม
ไป
ค่ะ
แล้วลักษณะนี้มันคล้ายๆกับรูปหน่อไม้นะ
ค่ะ
เพราะว่าศิลปะนี่มันเขาจะเรียนแบบธรรมชาติ
เพราะหน่อไม้นี่มีการเจริญเติบโตขึ้นหน่อสูงเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อ๋อแล้วคราวเนี้ยค่ะมันเกลก็เลยอยากจะสอบถามท่านอาจารย์ว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวหินเนี่ยค่ะเขาเป็นแบบอัดหรือว่าเป็นแบบแกะหรือว่าเป็นแบบแท่งมาแล้วแท่งเล็กแท่งใหญ่แท่งยาวเนี่ยมันการมีการแบ่งไหมคะหรือว่ามันแล้วแต่
มัน เอามาจากธรรมชาติ นะเป็นหินทราย
อืมค่ะ
ธรรมชาติที่อยู่ตามโคกเลยนะ เพราะว่า บริเวณที่มีหินเยอะนี่ก็คือตามโคกตาม ดงเนี่ยนะตามเชิงเขา
ค่ะ
อยู่ในวังสะพุงหรือทางตอนเหนือของแม่น้ำเลยมีเยอะ
อืม
แล้วก็สันนิษฐานว่าหินเหล่าต่างเหล่านี้นะ ล่องมาจากทางตอนเหนือของแม่น้ำเลย ลงมาแล้วเอามาทำที่นี่
ค่ะ
มาทำที่โนนบักอาดเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ทางกรมศิลปากรนี่ก็มาสำรวจแล้วก็ขึ้นทะเบียนเอาไว้แล้ว
อืม
นะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นทรัพย์ของ รัฐบาล
ค่ะ
นะของหลวงเรานะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ มันเกิดขึ้นเนี่ย ก็ เราทำตามความเชื่อนะ
มันจะอยู่ประมาณยุคไหนคะคุณพ่อ
ยุคนั้นตั้งแต่พุทธศตวรรษประมาณพุทธศตวรรษมันเริ่มต้นจากพุทธศตวรรษที่9ก็จะมารุ่งเรืองในพุทธศตวรรษที่11ถึง16
อืม
ใน
อันเนี้ยมันจะแตกต่างกันหรือว่ามันจะอยู่แบบ
มันจะเป็นสมัยทวารวดี
อ๋อค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นไอ้สมัยที่เจริญรุ่งเรืองของ
ถ้าจะนับพศ ถ้าพุทธศตวรรษที่11นะ ก็เป็นพศที่11 1,100 ปีพศเนี่ยเขานับจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานมาแล้ว
ค่ะ
1,100 ปี ถึงสร้างนี้ขึ้น ถ้าอยากจะทราบว่าอายุเท่าไหร่ก็ลองเอาพศตั้ง
อืม พศตั้ง
ลองคิดดู
ใช่ไหมคะ67
2567 ลบด้วย 1,100 เหลือเท่าไหร่ครับ จะเป็น
ประมาณ 1,400ค่ะ
ปีที่ 1,400 ปีแล้ว
โหนานมากเลยนะคะคุณพ่อ
นะ ครับ ครับ
ใช่ค่ะ คุณพ่อคะหนูได้ยินที่คุณพ่อ เคยพูดว่ามีอะไรนะคะมีทั้งกลีบดอกบัวกลีบธรรมชาติมีรูปทรงแปดเหลี่ยมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆเขาหรือว่าจะมีลักษณะของอะไรนะคะพระพุทธ พระธรรมไหมคะหรือว่ามีของอะไรนะคะความหมายอะ
ความหมายนะ ถ้าเราจะดูความหมาย ก็จะเอาสื่อให้ดูด้วยนะครับ
ค่ะ
ความเชื่อต่างๆเหล่านี้มาจากอินเดียนะ
ค่ะ
ตั้งแต่พศ หลังจากที่พระพุทธเจ้า มาปรินิพพานไปแล้วตั้งแต่พศมัน สะสมมาเรื่อยนะ ปี300กว่าถึง700ปีพศ700นะ
ค่ะ
อย่างรูปสี่เหลี่ยมนี่ รูปสี่เหลี่ยมนะ
ค่ะ
รูปสี่เหลี่ยมที่แท่งที่เอารูปให้ดูเมื่อกี้
ค่ะที่เป็นแท่ง
นะครับ หมายถึงอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยนะก็ มันก็จะเป็น เปรียบเสมือนกับพระพรหมผู้สร้างโลก
อันนี้เราจะแกะสลักไม่ได้เหมือนกันกับที่ตัวที่คุณพ่อให้ดูตอนแรกใช่ไหมคะ
เราแกะเป็นรูปทรงของแท่งหินนะ
เป็นแท่งเลยใช่ไหมคะ
เป็นแท่งเลยนะครับ แล้วก็ ส่วนรูปแปดเหลี่ยมนี่ที่เล่ามาแล้วเมื่อกี้นี้ก็จะหมายถึงอริยสัจสี่แล้วก็มีอริยมรรคแปดนะ มีอะไรเห็นชอบเห็น ดำดำริชอบ เจรจาชอบ
ค่ะ
กระทำชอบ ชีเลี้ยงชีพชอบนะแล้วก็ชีพระพยายามชอบ ละเว้นจากความชั่ว
ค่ะ
ละลึกชอบนะครับ ตั้งใจชอบ
โอ้
ถ้าใครทำได้8อย่างนี่ประสบผลสำเร็จทุกอย่าง
ขาดสักหนึ่งอย่างไม่ได้เหรอคะ
<laughs> นี่เป็นสูตรของพระพุทธเจ้า
อ๋อค่ะ
แล้ว ทุกข์เนี่ยมันเกิดจากอะไรเรามรรคแปดมาแก้จบเลย
ใช่ไหมคะ
ครับอันนี้เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาของเรา นะครับ นะแล้วก็รูป อิสระหรือรูป ที่ไม่เป็น เหลี่ยมไม่เป็นรูปอะไรทั้งนั้นนะไม่เป็นสี่เหลี่ยมแปดเหลี่ยมแต่เป็นรูปลักษณะ อย่างหลักที่หนึ่งที่เราเห็นอยู่นะ มันหมายถึง พระอิศวร นะ
ค่ะ
เทพแห่งการทำลายล้างความชั่วร้ายต่างๆออกไปจากสังคม
อันนี้ก็จะมีรูปแกะสลักไว้อยู่บนที่แท่งหินไหมคะไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มี ไม่ได้แก่แต่ รูปทรงเนี่ยมันจะหมายถึงพระอิศวร
อ๋อ
รูปทรงอิสระ
รูปทรงอิสระใช่ไหมคะ
ที่ไม่ได้แกะเป็นรูปกลีบบัว
ค่ะ
หรือรูปสี่เหลี่ยมหรือรูปแปดเหลี่ยมไง นะ
อืมแต่ฐานแล้วฐานมันจะเหมือนกันไหมคะคุณพ่อหรือว่าฐานมีลักษณะบอกอะไรไหมคะ
ฐานนี่ถ้าเราดูแล้วฐานมักจะเป็นเส้นลวดแล้วก็เป็นรูป ลักษณะ ชุมชนคือลูกแก้ว
ค่ะ
นะลูกแก้วกลมๆนะ ที่วิชาศิลปะเนี่ยเขาเรียกว่าลูกแก้วนะลายไทย นะครับ หมายถึงคน มารวมกันนี่
อืมใช่ไหมคะ
อันนี้หมายถึงอรหันต์
อ๋อ
การผู้ไกลจากกิเลส นะครับ อันนี้รูปลูกแก้วนะข้างบนนั้นรูปลูกแก้ว กลีบบัว อันนี้รูปกลีบบัว อันนี้รูปทรงสีแปดเหลี่ยม
ค่ะ ค่ะ
นะ อันนี้อยู่ใน นะหลักที่หนึ่งเนี่ย มันจะหมายถึง พระอิศวรรูปร่างอิสระ
อ๋อ
แท่งเป็นยาวยาวๆขึ้นเฉยๆ ครับ อันนี้เป็นรูปกลีบบัวทั้งหมด
ค่ะ
มันไม่ได้ เป็นหินที่เราต้องมีส่วนผสมที่เป็นหิน ไม่ใช่ ไม่มีพิมพ์มีแบบแต่เป็นการแกะสลัก
เป็นการแกะใช่ไหมคะ
ครับด้วยเหล็กแหลมเหล็กที่มีคม ที่มีความแข็งแกร่งนะ
คุณพ่อคะแล้วคราวเนี้ยค่ะลูกอยากจะสอบถามว่าตรงที่โนนบักอาจที่คุณพ่อพูดไว้อะแล้ว ไอ้ได้เสาหินขึ้นมาเนี้ยอันเนี้ยเป็นความร่วมมือของทางที่คุณพ่อทำวิจัยแล้วหรือว่าเป็นของทางที่คุณพ่อทำแล้วเลยขุดขึ้นมาเองหรือว่าเป็นแบบไหนคะ
คืออย่างนี้มันมีการเจอ โดยบังเอิญ
ค่ะ
นะตอนแรกที่มันอยู่บนพื้นผิวที่ผมไปพบสามแท่งเนี่ยนะ
ค่ะ
สามแผ่นสามหลักกันนะ มันก็อยู่ข้างบนมันเห็นชัดอยู่แล้ว
อืม
นะแต่ที่เห็นต่อมาอย่าง หลักแปดเหลี่ยมนี่ก็จะมีคนพบเห็น อยู่ข้างหนองน้ำที่ควายนอน
อยู่ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันนะก็ขุดขึ้นมาก็เป็นรูปแปดเหลี่ยมนี้ นะโดยพ่อตุเหลาบุพาทีเป็นคนพบ
ค่ะ
นะอีกหลักหนึ่งถ้าเราขึ้นไปบน พิพิธภัณฑ์นะหลักแรก ที่เราเห็น หลักแรกนี่ ก็คือ นี่
อ๋อ
หลักแรกไอ้ตรงนี้นะ อันนี้ก็คือ ท่านรอง นายกอบตวังสะพุงอดีตนะ
ค่ะ
ประภาคือคนพบ โดยไปขุดคือบ้านอยู่แถวใกล้ๆวัดเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็วันหนึ่งนะไปทำแปลงผัก นะขุดไปขุดไปก็จอบเข้าไป
อ๋อไปกระเทาะ
ปะทะ กระเทาะหินนั่นนะ พยายามที่จะเอาไปดูนะไปดูแรกๆก็นึกว่าหินธรรมดา ก็จะขุดออก แต่ขุดไปขุดไปมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นะเป็นรูปร่างที่น่าสนใจก็เลยขุดดูไปเจอแล้วก็พากันเรียกไปดู
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านนะ
อืม
แล้วก็เอาเกวียนเอาคนเอาโซ่ไปคล้องดึงขึ้นมาแล้วก็มารวมไว้ที่วัด
ค่ะ
พัทธศรีมาราม
แล้วปัจจุบันนี้อะค่ะคุณพ่อยังคิดว่ายังมีเหลือเสาเสมาหินทรายนี่อีกอยู่ข้างใต้อีกไหมคะหรือว่าคิดว่าออกมาหมดแล้วคะคุณพ่ออันนี้
คิดว่าคงเยอะอยู่
ยังเยอะอยู่ใช่ไหมคะ
แล้วครับบริเวณนั้นนั่นมาเจอ หลักสุดท้ายประมาณ 2521 นะ
ค่ะ
ก็มีการเข้าฝัน ถ้าเราจะดู แผนที่ที่เจอนะถ้าเราจะมาจากซอยก๋วยเตี๋ยวนิดนะครับ เข้ามาทางด้านขวามือ
ค่ะ
ที่เป็น จุดที่พบเนี่ยนะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ย 2558 เจอโดยที่ ลูกสาวเขา ลูกสาว เขาอยู่ที่โคราช
ค่ะ
คนวังสะพุงนะก็คือนางเดือนเลิศสะพุง อันนี้ก็คือตามคำบอกเล่าของนางเดือน บอกว่าลูกสาวไปทำงานที่โคราช ฝัน
อืม
บอกว่าตรงที่บ้านเราอยู่นะเมื่อก่อนไม่ใช่ที่พักอย่างนั้น นะมันเป็นบ้านธรรมดา
เป็น เป็นบ้านธรรมดา
บ้านธรรมดาอยู่ธรรมดามี ฝันบอกว่า มันมีผู้หญิงแก่ๆอยู่คนหนึ่งบอกว่าโอ้ยว่างั้น อยู่นี่ก็นานแล้วพาไปอยู่วัดน้อยว่างั้น แต่พูดแล้วขนลุกเลย
ใช่
ก็ ผมขาวหมดเลย ก็เลยโทรมาบอกแม่ บอกว่าอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะบอกผู้หญิงคนนั้นนะว่างั้น ก็เลยพากันไปเอ๊ะมันไม่มีอะไรนะงั้นเลยเอาจอบเอาเสียม สัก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 ดูก็ไปเจอหินเนี่ยนะ ขุดขึ้นมาเป็นหลักสุดท้าย ที่เราเอามาไว้เอาขึ้นมารวมไว้ที่พิพิธภัณฑ์ที่ยังไม่ได้ฝังลง ซีเมนต์อะไรนะ เราเอาพิงไว้เฉยๆ ตรงนั้นนะ แต่โดยที่ จะมีผู้ใหญ่บ้าน ก็มันน้ำหนักมากนะ ก็เอาเกวียนไปใส่เหมือนกันก็ลากมา รวมกันไว้ที่นั่น
อันนี้คือเป็นหลักสุดท้ายใช่ไหมคะที่เจอ
นะครับ เป็นหลักสุดท้ายที่เจอ 2558 แล้วก็คิดว่า หลักอื่นๆเนี่ยอย่างเช่น อยู่ข้างรั้ว นะใกล้ๆบ้านนายอำเภอเนี่ยหน้าบ้านนะเจอสองหลักก็เอามาไว้ที่วัดแล้ว
ค่ะ
หน้าบ้านนายอำเภอ นายอำเภอวังสะพุงคนเก่าอะนะ แล้วก็คิดว่ายังอยู่ริมรั้ววัดนี่ยังอยู่ประมาณสองหลัก แล้วก็ทำรั้วซีเมนต์ ครอบเอาไว้คือมันทับอยู่นะ
ค่ะ
ถ้าหากไปค้นอีกก็คงจะเจออีก และส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ หลังที่บ้านพักที่ว่านี้นะเป็นแถบเลย จนไปถึงกุด เขาเรียกว่ากุดหัวแตกหรือบุ่งหัวแตก จากที่เราเจอแล้ว แล้วก็จุดที่เราพบอยู่ตรงไหนเนี่ยเราซักถาม แล้วก็เอาไป เป็นจุดถ่ายรูปเอาไว้
อืม
อย่างบริเวณหนองน้ำบริเวณหนองน้ำที่เจอตรงไหนจุดตรงไหนเราก็ทำแผนผังไว้อยู่ ตามที่สื่อเอาให้
ค่ะ
ครับ อย่างสามหลักที่ผมเจอ 2517 เนี่ยนะตอนที่ผมเป็นนักศึกษา อยู่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาสารคามเนี่ย สามหลักนี่อยู่
อยู่ข้างบนทั้งหมด
บนพื้นผิวเลยพื้นผิวดินไม่ใช่อยู่ในดิน นะแต่ว่าบริเวณที่มันอยู่พ้นดินขึ้นมานั้น มันถูกน้ำฝนกัดเซาะลายก็ไม่ชัดเจนถ้าลายอยู่ทางด้านหน้าเนี่ยมันจะชัดเจนที่มันคว่ำลงดินนั่นนะไม่ถูกน้ำฝน
ค่ะ อ๋อ
นะ อย่างอักษรเนี่ย อักษรนั้นมันอยู่ข้าง ข้างมันค่อนข้างที่จะชัดแล้วก็ไม่ชัด อย่าง ในหนังสือเล่มนี้มันก็ อย่างภาษาที่เขา ทำไว้ให้ดูนี่ เขาเรียกว่าเป็นภาษาปรวะ ถ้าหากว่าพูดถึงความเป็นมา ขออนุญาต อันนี้ประเทศอินเดียใช่ไหม
ค่ะ
ศาสนาพุทธเกิดที่อินเดียโดยพระพุทธเจ้าเราแล้วมีศาสนาพราหมณ์ต่างๆเราแพร่ขยายมาที่เกาะลังกา จากนั้นก็เผยแผ่มา ตามมา อันนี้เป็น พม่าเมื่อก่อน เขาเรียกว่า อาณาจักรศรีเกษตรนะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้สุวรรณภูมิ
ค่ะ
สุวรรณภูมิถ้าเข้ามาประเทศไทยอันนี้ เข้ามาตอนแรกนี่ หนึ่งเข้ามาทางด้านนี้ เข้ามาที่นครศรีธรรมราชการเผยแผ่ศาสนาพุทธของเรานะ เราก็เข้ามาที่ราชบุรี สมัยในราชบุรีเขาเรียกว่า สุวรรณภูมิ มีประวัติความเป็นมาเยอะแยะเลย แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นนครปฐม นะ ก็สันนิษฐานว่าเมื่อประมาณ300กว่าปี นะ300กว่าปีก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน
ค่ะ
พระพุทธเจ้า คิดว่านะสันนิษฐานตามประวัติศาสตร์ พระพุทธเจ้าก็เคยมาที่ประเทศไทยที่มาที่ราชบุรี
อ๋อ
มาอยู่ 8 วัน
ใช่ ค่ะ
มาอยู่8 วัน แล้วก็ศาสนาพุทธก็แผ่ขยายขึ้นไปตามลำน้ำมาก็มาจากทางทะเลอะไรต่างๆแล้วขึ้นไป เมืองศรีเทพ ก็เป็นเมืองที่ในสมัยทวารวดีเหมือนกันแต่จึงค่อยขยายมาตามลุ่มน้ำป่าสักลุ่มแม่น้ำเลย ก็เข้ามาที่วังสะพุงเรา
ค่ะ
ความเป็นมาก็ประมาณพุทธศตวรรษที่11 12แล้ว
อ๋อ
9 10 11 12
ไม่น่า ไม่น่าหรอเราถึงมี
มารุ่งเรืองอยู่ที่11ถึง11 12ถึง 16แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเมืองกาฬสินธุ์และเผยแผ่มาถึง
ค่ะ
ฟ้าแดดสูงยาง นะเมืองกาฬสินธุ์นั่นนะ ก็จะมีเสมา
ใช่ไหมคะอันนี้ทั้งหมดนี้ก็คือจะมีความเป็นมาที่เหมือนคล้ายๆกันที่มีใบเสมาหิน
แบบนี้เหมือนกันครับ สอดคล้องกันทั้งหมด
ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อืม
แล้วอย่างที่พระธาตุพนมนี่ก็ ประมาณ ปีพ.ศ. 3หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้มรณภาพหรือว่าได้ปรินิพพานไปแล้ว3 ปีนะก็จะมาสร้างพระธาตุพนมที่นี่ นะเพราะฉะนั้น ไอ้ตรงนี้ของวังสะพุงเรานะมันเกิดก่อนพระธาตุพนม
ค่ะ โอ้เกิดก่อนอีกใช่ไหมคะ
แล้วก็ยังมีความเชื่อ จากชาวบ้านเราธรรมดาว่า ไอ้เสมาหินทรายเนี่ย เขาสร้างขึ้นเพื่อที่จะเอาไป ประดับไว้ที่ธาตุพนมเหมือนกันมันคนละยุคเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ในการที่จะเอาเสมาหินทราย
ไปไว้ที่พระธาตุพนม
ไปที่พระธาตุพนม อันนี้มันเกิดก่อน ในสมัย พุทธกาลเนี่ย ก็ยังไม่เกิด พอพระพุทธเจ้ามรณภาพไปแล้วไม่มีรูปเคารพอะไรต่างๆแล้วเราจึงสร้างอันนี้เป็นรูปเคารพแทน แล้วก็ เป็นการสั่งสอน โดยการใช้ ประติมากรรมแบบนี้
ค่ะ
สอน เอาแท่งสี่เหลี่ยมหมายถึงอริยสัจสี่ นะ มรรคแปดนะแท่งหินสี่แปดเหลี่ยม
อืม
สอน ให้บูชานี้
ค่ะ
ไม่ใช่เห็นเสาเหล่านี้แล้วเอาแป้งไปลูบเอาเลขเอาเบอร์ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> ต้องปฏิบัติ
ค่ะ อันนี้นะคะท่านผู้ชมคะอันนี้นะคะเราก็จะเป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับใบเสมาหินทรายที่เราได้ความรู้จากทางท่านอาจารย์ไพบูลย์นะคะซึ่งอาจจะ ที่จะมีไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับข้อมูลนี้นะคะโอเคค่ะ